สวัสดีครับ เรามา วันนี้ผมมาสอน ที่ทำ เพลงแดนซ์หรือลงรูปนะครับ นะฮะ แล้วก็ เข้าที่ Google นะครับ เข้าที่ Google แล้วพิมพ์ว่า แล้วพิมพ์ว่า วี ดี เจ เซเว่น Home นะครับ เข้าอันแรก แล้วจะมีให้โหลดนะฮะ กดโหลด กี่นาทีก็ว่าไปแล้ว แล้วแต่ตามคอมพิวเตอร์นะฮะ โอเคนะฮะ แล้วแต่คอมพิวเตอร์แล้วแจกลงแจกรูป โอเคไปฮะ รูปก็คือผมขอใช้ของ ดี เจ กันนะครับ ของ ดี เจ กัน ของ ดี เจ กันนะฮะ ก็ ต้องเข้าที่ YouTube นะฮะ แล้ว พิมพ์ว่าแจกรูป แจกรูปแล้วผมจะให้ข้าง F อะไรงี้ผม ผมจะให้ ข้างล่างนะฮะ ข้างล่างของคลิปนะฮะ ก็ เอาไปลองประยุกต์ใช้ดูนะคะ อ่ะฮะ ก็เอาที่นะฮะ นะฮะ นี่ เข้าไป เข้าไปโหลด เข้าไปโหลด นี่ นะฮะ เรื่องนี้นะฮะ เดี๋ยว กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะเรียกข้างล่างนะครับ อันนี้เรารู้ไป set up รูป แตกไฟล์รูป กดแท็กเก็ต อะไรก็ว่าไปนะฮะ แล้วเข้าที่ จะได้นี่มา เราเข้าไปนะฮะ นะครับ นี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เป็นแค่ล็อกอิน ดี เจ นะฮะ อ่า แล้วก็มาใส่ เพลงนะฮะ เพลง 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 เพลงอะไรดีนะ นี่ เพลงด้วยกัน กดคลิก เดี๋ยวไม่คลิกก็ได้ มันคืออะไรก็ไม่รู้ ผมงงมาตั้งนานแล้ว อ่า เลือกเพลงนี้แล้ว sample sample เราจะใส่อะไรก็ได้ ใส่แตกไฟล์ใช่ไหม แล้วเข้าหาที่ หาที่ใส่ ที่เราเคยโหลดรูปมานะฮะ แตกฟงแตกไฟล์เรียบร้อยแล้วหารูปมาใส่ นะฮะ นะผมขอใช้ เอ่อ อันนี้เฟือ วันนี้มันลูปห้าสิบหกใช่ไหมครับ ลูปตรงนี้เป็นห้าสิบหก แล้วก็เลื่อนตรงนี้มาห้าสิบหกเพื่อจังหวะที่ดีของมันนะฮะ นะฮะ มันจะเป็นจะไม่ห้าสิบหกเป๊ะตลอดนะฮะ จะเป็นห้าหกเศษๆอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ ลองอันนี้ดูนะฮะ ปิดเพลงก่อน นะฮะ แล้วก็ กดลองเล่นดู นะฮะ มันจะเป็นอย่างมันจะเร็วนะฮะตรงนี้ เพื่อก็มันเป็นรูปของมันนะ แล้ว ต้องจับจังหวะมันให้ได้นะฮะ กดนี้คือกอนิดนึง อ่า มันจะเร็วจะสนุกนิดนึง <laughs> นะฮะ กดนี่ก็ เอ๊ะ เอ๊ะ มี เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรก็ว่าไปนะฮะ แล้ว แล้วแต่คนจะใส่หรือฝั่งนี้ก็จะเอาแบบเอาเพลงเสียง เอาเสียงธรรมดามาก็ได้นะ ก็โอเคนะฮะ อย่างเงี้ยฮะ จะหนุกจะหนุก นะฮะ งั้นผมขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ